สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับนครศรี OTOP Shop and Share นะคะ แต่ว่าเป็นการพาเที่ยวนอกสถานที่วันนี้รันอยู่ที่ตำบลนาสารอำเภอพระพรหมนะคะ อยู่กันที่คลินิกพระพรหมโอสถนะคะ ซึ่งเราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยมาพบกับคุณหมอรันนะคะ ซึ่งเขาเป็นประธานของกลุ่มที่นี่นะคะ วันนี้เราจะได้ไปชมสมุนไพรเป็นสวนกันแบบสดๆเลยนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงพร้อมแล้วนะคะ คุณผู้ชมตามรันกันมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ อยากให้คุณหมอแนะนำตัวกับทางคุณผู้ชมนิดนึงค่ะ
อ๋อผมชื่อหมอรันนะครับชื่อพณรัญชน์ พลภักดีครับเป็นแพทย์แผนไทย
แรงบันดาลใจในจุดเริ่มต้นของโครงการสมุนไพรโอสถเนี่ยค่ะ มีความเป็นมายังไงบ้างคะ
คือเริ่มแรกเลยคือที่บ้านนี่ก็พ่อก็คือเป็นหมอพื้นบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็คนแถวบ้านนี่ก็สมัยก่อนนี่เราพึ่งพาตัวเองเอาสมุนไพรมาดูแลรักษาตัวเองเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรเนี้ยเราก็จะพึ่งพาตัวเองเป็นหลักแล้วก็ตัวเองก็ได้ได้รับการเรียนรู้มาตั้งแต่ตั้งแต่เด็กๆเลยว่าเนี้ยเวลาคนไข้มาเราก็เป็นคนไปหาสมุนไพรมาต้มยา
อืมค่ะ ค่ะ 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 ตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ ค่ะ อ๋อ
ในสมัยก็เป็นยาต้มก็เลยเป็นแรงบันดาลใจว่าเออจริงๆแล้วสมุนไพร
ค่ะ
ของที่มันมีอยู่ใกล้ๆบ้านเนี่ยก็เอามาดูแลรักษาผู้ป่วยได้
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะประมาณนั้นแล้วก็จริงๆแล้วตัวเองก็จบมาทางด้านวิทยาศาสตร์
ค่ะ ค่ะ
ก็เรียนวิทยาศาสตร์ที่มหาลัยมหิดลนะฮะแล้วจบแล้วก็อยู่บริษัทยามานาน
ค่ะ อ๋อตั้งแต่ ตั้งแต่นู่นเลย ตั้งแต่เรียนจบเลย
ตั้งแต่เน ตั้งแต่เรียนจบแล้วก็อยู่บริษัทยามานานแล้วก็ก็เลย
ค่ะ
พอทำไปสักพักหนึ่งเราก็รู้ว่าเออไอ้ยาเคมีเนี่ยมันก็ไม่ใช่คำตอบประมาณนั้นก็เลยตัดสินใจมารื้อฟื้นสมุนไพรที่เราเคยทำแล้วก็มาเรียนรู้ใหม่
อืม อืม อื ม ค่ะ
ก็เริ่มแรกก็อย่างลูกชายคนเมื่อกี้เขาจะมีปัญหาเรื่องผมร่วง
ค่ะ อา
ผมร่วงและมีรังแคมากเลย
อืม
ตอนเล็กๆอ่ะก็เลยคิดว่าน่าจะแพ้แชมพูก็เลยทำแชมพู
อืมแชมพูสูตรตัวเองค่ะ
ให้ลูกใช้อ่าสูตรตัวเองแล้วก็ทำแชมพูให้รักษาให้ลูก
อา
ประมาณนั้นแหละแล้วก็พอทำใช้เองเสร็จแล้วไอ้รังแคมันก็หายผมก็หยุดร่วงอะไรเงี้ย
ค่ะ หายไป อ๋อ
ก็เลยทำแจกแจกเพื่อนๆอะไรเงี้ย
ค่ะใครที่มีปัญหาผมร่วงหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ่าไม่หมาผมร่วงก็ทำแจกก่อนแล้วเพื่อนๆก็เลยบอกว่าเออถ้างั้นในเมื่อมันคุณภาพมันก็ใช้ได้
ค่ะ ใช้ได้
ทำไมไม่ลองทำขาย
เมื่อเราทำขาย อา
<laughs> ก็เลยเริ่มต้นก็เลยมาทำแชมพูก่อนตอนเริ่มแรกก็สกัดจากเปลือกมังคุด
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมเอามังคุดที่เราอ่ากินแล้วเนี่ยอ่าอ่าเราก็เอามาสกัดและเอาสารสกัดเนี่ยใส่ในแชมพู
หาได้ตามชุมชนอา ค่ะ
อ่าแล้วก็เลยทำออกมาขายแล้วก็รู้สึกตอนนั้นเราก็ส่งประกวดของขึ้นทะเบียน OTOP อะฮะแล้วก็ได้รางวัล
อือฮึ
OTOP ห้าดาวอ่าประมาณนั้นแล้ว
อืมโอ้โฮ ครั้งแรกคุณผู้ชมทำมาก็ได้ ห้า ดาวเลย สุดยอดมากๆค่ะ
อ่าแล้วก็ก็เลยทำพวกนี้มาขายแล้วก็เนี่ยก็ไปร่วมงานกับของพัฒนาชุมชนหลายๆครั้งนะฮะก็เลยเป็นเป็นที่รู้จักและจากนั้นก็เราก็หันมาทำพวกน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นอะไรเงี้ยก็เลยเอาพัฒนาจากน้ำมันมะพร้าวก็มาทำเป็นครีมอะไรเงี้ยโดยอาศัยความรู้ที่ว่าตัวเองเคยทำพวกนี้มาก่อนในสมัยอยู่บริษัทยา
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
อ่าก็เลยมาพัฒนาสูตรแล้วก็ทำไป
ค่ะ
ทำเป็นเครื่องสำอางหลายๆอย่าง
ทำเป็นแล้วสูตรสูตรที่คุณหมอพัฒนานี่คือคิดค้นเองหมดเลยใช่ไหมคะ
ก็คิดค้นเองฮะ
ค่ะแล้วก็
คิดค้นเองแล้วก็เราก็อาจจะทดลองใช้พอดีตัวเองก็สอนนักศึกษาอยู่ด้วย
อืม
ก็เลยส่วนใหญ่พวกนักศึกษาก็จะเอาไปใช้ทดลองก่อน
แล้วคุณหมอสอนอยู่ที่ไหนคะตอนนี้
ก็เป็นอาจารย์วิเศษที่วลัยลักษณ์แล้วก็สอนนักศึกษาแพทย์แผนไทย
อ๋อ ค่ะ
คือแพทย์แผนไทยนี่หมายถึงว่าใครก็ได้มาเรียนแต่ว่าต้องมีวุฒิบัตรอย่างอย่างตอนนี้ก็คือเราไม่จำกัดอายุ
ค่ะ อืม
นะคนที่ทำงานแล้วคนที่เกษียณแล้วก็มาเรียนได้อ่าประมาณนั้น
อืม อืมก็แสดงว่าถ้าเหมือนรันเหมือนเด็กๆน้องๆเนี่ยก็จะเรียนก็เรียนได้โอ้โหน่าสนใจมากๆเลยนะคะแสดงว่าลูกศิษย์ลูกหาของคุณหมอเนี่ยตอนนี้มีอยู่เยอะมากๆเลยใช่ไหมคะ
อ่าสนใจอยากเรียนก็มาเรียนได้ นะอ่าก็เรียนได้ ก็มีหลายคนนะ
มีหลายคนแล้วณปัจจุบันเนี้ยค่ะช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าของคุณหมอเนี่ยเป็นช่องทางไหนบ้างเอ่ย
ก็เท่าที่เราทำตอนนี้ก็คือใช้ในเรื่องของส่วนมากคนที่ใช้ของเราอยู่นี่คือปากต่อปากเป็นลูกค้าเก่า
อืมแบบปากต่อปากค่ะ
อ่าแล้วครับปากปากปากแล้วก็สั่งซื้อต่อเนื่อง
อ่า
แล้วก็ตอนที่เราออกบูธก็ได้เจอกับลูกค้าที่แบบว่าหมายถึงสั่งให้เราผลิตเข้าไปทำตลาดเอง
อืมเขามาสนใจผลิตภัณฑ์เราค่ะ
ใช่อ่าก็เราก็ผลิตในแบรนด์ของเขา
ค่ะ
ก็เหมือนกับทำ โอ อี เอ็ม ให้เขาประมาณนั้น
อ่าโอเคค่ะแล้วเดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวคุณหมอเนี่ยก็จะพาคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะไปชมสวนสมุนไพรที่คุณหมอปลูกเองเลยใช่ไหมคะปลูกเองทุกขั้นตอนเลยนะคุณผู้ชมต้องเรียกได้ว่าผลิตภัณฑ์ของที่นี่นะคะสกัดมาจากธรรมชาติปลูกด้วยธรรมชาติ
อ่า ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
นักการเมืองเลยนะครับ หรือว่า ครับ
อืม
ตอนนี้อยู่กับเอิร์ธนะครับ วันนี้มาอยู่ที่สวนของคุณหมอนะครับ คุณหมอจะพาไปชมสวนนะครับ ว่ามีสมุนไพรอะไรตัวไหนบ้างนะครับ
ตรงนี้พื้นที่ทั้งหมดเท่าไหร่คะคุณหมอ
ตรงนี้พื้นที่ทั้งหมดสี่ไร่
อืม
อ่าสี่ไร่เราก็จะปลูกอ่าสมุนไพรที่เราเอามาใช้ ทำยานะเป็นหลักอันนี้เสลดพังพร
ผลิตปังปอนนี่
อ่าก็จะใช้รักษาพวกโรคผิวหนังโรคเริมโรคงูสวัดอะไรเนี่ยได้นะคือเป็นเป็นเป็นยาที่เขาเรียกว่าแก้พิษสัตว์กัดต่อยก็ได้
เป็น ครับ ครับ
อ่าและเป็นยารักษาโรคผิวหนังนะเรามาทำโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าพวกเริมงูสวัดเนี่ยใช้นี้แค่แป๊บเดียวหายเลย
ครับ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็น
อืม
เป็นกลุ่ม อ่าเรียกว่ากลุ่มบกนะกลุ่มจะมีสองชนิด นี่อันนี้คือกลุ่มบกอ่าแล้วใบจะมีสามแฉก
ดูนะ
อ่าถ้ากลุ่มน้ำมันจะเล็กกว่านี้หน่อยหนึ่งอันนี้กลุ่มบกอันนี้เราจะใช้เนี่ยแม่ลูกมันก็มี
อ๋อใบ
อืม
อันนี้อันนี้เราจะใช้เป็นยาในเรื่องของ อ่าแก้ในทางลมอะไรเงี้ย ใช้เปลือกในในพูดถึงกลุ่มแล้วเห็นไหม
ครับ
อันนี้คือกลุ่มน้ำเห็นไหมจะต่างกัน
อ๋อแบ่ง
อืม
ครับ
อ่าในกลุ่มน้ำใบมันจะเล็กและก็เรียวกว่า อ่ากลุ่มน้ำกลุ่มบกเนี่ยดอกมันเหมือนกันอันนี้ก็เหมือนกันใช้เวลาใช้เราจะใช้คู่กัน
แต่ว่าใบ ครับ
ใช้กลุ่มบกกลุ่มน้ำ อ่าแก้ในเรื่องของแก้ปวดแก้กับว่าลมติดตามเส้นอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นไมเกรนเป็นปวด ปวดบ่าปวดคออะไรข้างเดียวเนี่ยเอาอันนี้มา ตำตำตำแล้วก็มาพอก กลุ่มน้ำเนี่ยเอามากินได้นะ มาดองเหมือนผักเสี้ยน มันเป็นพืชตระกูลเดียวกับผักเสี้ยน
อืม
อ่ากินสดๆไม่ได้ ต้องมาดองหรือไม่ก็ทำให้สุกถึงจะกินได้ อ่ากินสดๆนี่ก็เมาได้เหมือนกัน นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น อ่า หมากเมียหมากผู้หมากเมีย นะอันนี้ก็เราจะใช้ในเรื่องของรักษาไข้ โดยเฉพาะไข้พิษ ไข้พิษไข้หวัด อ่าไข้แบบว่า ของไข้จุดไข้ ใช้ตัวนี้นะแต่ว่าเอามาประกอบเป็นยานะเราเรียกว่ายาเขียวหอม นะใช้ประกอบเป็นยา ส่วนอันนี้ก็คือ ต้นเท้ายายม่อม เท้ายายม่อม นะเท้ายายม่อมเราเอารากมาใช้ในเรื่องไข้ เป็นยาขับพิษไข้กระตุ้นไข้ก็เหมือนกับไข้เนี่ยไข้โควิดเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในไข้หวัด
ครับ
หนึ่งในไข้พิษ
ครับ
เพราะงั้นยาที่เราใช้รักษาคือยาห้าราก ใน ยาห้ารากเนี่ยก็ประกอบด้วยรากของเท้ายายม่อม
ครับ
คนละชนิดกันนะนี่ก็ไปทำเป็นแป้งรู้จักแป้งเท้ายายม่อมไหม
กำลังจะพูดพอดีเลยค่ะว่าแป้งเท้ายาหม่อมหรือเปล่า
อ่าเท้ายายม่อมนี่จะทำจากแป้งแต่ว่าไม่ใช่ต้นนี้นะ อ่าไม่ใช่ต้นนี้ ก็คือพืชตระกูลบก
อ๋อ
<laughs> ก็คือเป็น พืช อ่าเป็นแป้งจากจากบก อ่ามาทำเป็นแป้งแล้วก็ ขึ้นเป็น นะฮะ แป้งเท้ายายม่อม ใบชะพลู
อ๋อ
อ๋อ
ใบชะพลู
อ่า ใบชะพลู ใบชะพลูแต่เราจะใช้รากมาทำยา ทำยา หนึ่งในยาเบญจกูลยาล้าง เรียกว่า ยาชะพลูเป็นยาประจำชาติน้ำส่วนอันนี้ รู้จักไหม
คือ ครับ
อันนี้เรียกว่า หญ้าฮียุมหรือว่าหญ้ารีแพรที่ที่โด่งดังครั้งหนึ่ง
อ๋อที่ว่ารีแพร์ตอนนั้น
เออหญ้ารีแพรหญ้าอะไรเนี่ยอ่าเนี่ย
คือหญ้าแบบนี้ครับ
อ่าหญ้านี้แหละฮะอ่าหญ้านี้ นี่แหละส่วนอันนี้ก็ต้นกันเกลาภาษากลางเรียกกันเกลาภาษาใต้เรียกทำเสา เป็นไม้เนื้อแข็ง
อืมเป็นพืช
อันนี้เป็นยาบำรุงกำลัง อันนี้เราเรียกว่าต้นพิลังกาสา
ปิลังกาสา
อ่าพิลังกาสา เนี่ยมันกำลังจะออกดอกนะพิลังกาสาเนี่ยใช้ได้ทั้งต้นเหมือนกันใช้ใบก็ได้
ทำอะไรได้บ้างครับสรรพคุณ
ใช้รากก็ได้ใช้ลูกก็ได้สรรพคุณเยอะมากเลยพิลังกาสานี่เป็นยาแบบว่าใช้ได้หลายส่วนตั้งแต่ยาฆ่าเชื้อ
ครับ
รวมมาถึงยาบำรุงเลือด นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้หญิง เราจะใช้ลูกพิลังกาสาบำรุงโลหิต บำรุงโลหิตบำรุงกำลัง นะฮะส่วนในนี้ก็
อันนี้อะไรครับ
ที่เมื่อกี้เราทำลิฟต์เมื่อกี้เห็นไหม ทำลิฟอ่าเมื่อกี้ที่ที่แฟนทำลิฟอ่ะอ่า
โอ้มีเสียงนะ ฟังดูมีเสียง
อ่าอันนี้ต้นคำไทย
เหมือน
คำไทยนะเมื่อกี้ที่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 แฟนทำลิฟอ่ะก็จะเอาสีจากอันเนี้ย
อืมครับ ครับ
สีจากเมล็ดตรงเนี้ยมาทำแต่อันนี้มันแห้งไปแล้ว
อ๋อ สีธรรมชาติของ
อ่าสีธรรมชาตินะเราจะใช้สีธรรมชาติเลย
นี่เลยลิป ลิปนะ
อ่าแต่ดอกมันเนี่ยเป็นยาบำรุงเลือดที่ดี
ดูครับ ครับ
นะดอกอันนี้แพงมากนะคำไทยเนี่ย เฉพาะดอกคำไทยเนี่ยกิโลประมาณสองพัน เนี่ยอย่าแนะนำให้ชาวบ้านปลูก ใช่ใช่กินได้อร่อยกินก็ได้เลย
ต้องถือว่าสมุนไพรไทยเนี่ยคุณผู้ชมมีความจำเป็นแล้วก็ต้องเรียกได้ว่านำไปใช้ให้ถูกนะคะนำไปใช้ให้ถูกวิธีเนี่ยก็จะเกิดประโยชน์กับร่างกายนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครผ่านมาเห็นคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็กดแชร์นะคะกดแชร์ไปเยอะๆเลยมีปุ่มไหนให้กดเนี่ยกดไปเยอะๆเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวมาพบกับพวกเราได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ